สวัสดีค่ะ Sawasdee Land&Home คลิปนี้เสนอขายและให้เช่าอาคารพาณิชย์นะคะ ทำเลอยู่คูเมืองรอบในค่ะ ถนนมูลเมือง ตำบลศรีภูมิ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ เป็นอาคารสองคูหานะคะ มีสามชั้นครึ่งค่ะ ที่ตั้งอยู่ห่างจากนิมมาน สาม กิโลนะคะ ห่างสนามบินเชียงใหม่เพียง เจ็ด กิโลเหมาะสำหรับทำโฮสเทล มินิบาร์ ออฟฟิศ สำนักงาน ตัวอาคารสองคูหานะคะ อยู่บนเนื้อที่โฉนด สามสิบสาม ตารางวาค่ะ ด้านหน้าตึกนะคะ กว้าง เจ็ด เมตร ลึก สิบหก เมตร แนะนำนะคะ สำหรับใครที่กำลังมองหาอาคารพาณิชย์ทำเลโซนนี้นะคะ หากใครสนใจนัดชมหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ และเบอร์โทรที่อยู่ในคลิปนี้เลย สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ